โอเคครับผมก็มาเจอกันในเราครับเกม One Piece bounty rush นะครับกับผม RAINBOW swordsmaN <laughs> วันนี้ครับเราก็จะมาตามชื่อคลิปเลยนะครับเราก็จะมารีวิวRoronoa Zoro หรือเฮียหลงในของเรานั่นเองนะครับก็ ผมไม่ได้เล่นเล่นใน rank นะเพราะว่าแบบ ใน rank แบบเฮียเล่นไม่ได้เล่นมันเล่นไม่ได้จริงๆแล้วว่าคลิปนี้เป็นว่า ตั้งหัวคลิปว่าแนวทางแล้วกันแนวทางการเล่นโซโลนะครับผมก็จะใส่เฮียหลง บอกวิธีเทคนิคการเล่นแล้วก็บอกเหรียญของเฮียหลงครับว่าต้องใส่ยังไงเล่นยังไงนะครับเพราะว่า มันเล่นยากมันเล่นไม่ได้คือตัวที่ spam skill ดีกว่าเฮียหลงมีเยอะอย่างแบบ อุซบอย่างเงี้ย <laughs> มันมีตัวที่ดีกว่าเฮียหลงครับเพราะว่ามันในใน rank เล่นไม่ได้เลยเจอแบบเลลี่หรือแบบ ซาคาซุกินี่แบบคือตายไม่ได้แบบไม่ได้สแปมอะมัน skill ค่อนข้างช้าแต่ว่าก็ก็แรงเอาเรื่องอยู่ ก็แบบว่าก็พอเล่นได้แต่ว่าใน rank เอ่อ C ถึง A ยังเล่นได้ครับถึง S ก็พอเล่นได้แต่ว่า หลังจาก S บวกหรือว่า เอส เอส นั่นคือเฮียหลง เล่นยากมากเล่นยากมากๆก็ไปดูในเกมกันเลยครับเปิดมานะครับผมว่า เปิดมาเราไม่ดึงธงนะครับเพราะว่า Attacker ไม่จำเป็นต้องแบบว่านี่ครับเปิดไปดอกแรกทุย โดนพันกว่าเนลี่ล่วงบอกเลยว่าล่วงปึ่งไปอีกล่วงหนึ่งหมื่นสอง สิบโลกากะโลกทานอะไรของมันไม่รู้ผมลืมท่ามัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกจำไปได้ยังไงแต่ผมจำไม่ได้ <laughs> จำได้ทุกอย่างแต่จำทางไม่ได้ <laughs> ระดับเฮียบอกเลย จังหวะนี้ครับแล้วก็ Attacker นะครับไม่ได้มีหน้าที่แบบว่าไปดึงธงปล่อยให้หน้าที่ดึงธงหรือกันธงกันธงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ Defender ไปนะครับเพราะว่า เรามีหน้าที่ต้องใส่บวกนัวเพราะเอ้ย อันนี้โดนเลลี่ perfect dodge นะครับ เออเลลี่จะเป็นตัวที่มีสาม skill นะครับผมเป็นตัววิ่งแล้วก็สิบโลกาก็โลกธาตุไม่โดนไม่โดนใครเลยปึ้งปึ้ง อันนี้ก็จะเป็นโรฟี่ฟิล์มเลสเข้ามาใหม่อย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยนะจ๊ะ บอกเลยว่า ไม่ดีหรอกแต่ว่าเก็บไว้ทำซับดีก็ตีไปตีไปตีไปบอกเลยว่าโคตรหนัวโคตรมั่ว ปึ้งพ่อมา หวัดดีครับพ่อปึ้งไปเต็มเต็มหมื่นเก้าพ่อตาย <laughs> หกพันห้าตาย อ้าวนักดาบอันดับสองสวัสดี นักดาบอันดับสอง เอาไปเต็มเต็มไม่โดนใคร <laughs> เลลี่ว่าไงจ๊ะผู้หนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม ไม่ตาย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 ขออีกดอกเน้นๆพันแปด ปึ๊บ ปึ้งผมจำชื่อท่าไม่ได้ผมเลยไม่พูดไง <laughs> ผมลืมชื่อท่าเฮียหลงไง ปกติผมจะพูดเหมือนไอ้โรเจอร์แหละ พ่อมาโรเจอร์มาปึ้งเอ้ยไม่ทำไมมันเบาจังวะ นี่โรเจอร์ตีเหรอหรือกูมันเป็นเพราะเหรียญเอาไปโรเจอร์เจ็ดพันเบาๆติดครีนะครับตัวของไอ้เหรียญ สองหมื่นเก้าเน้นๆตัวของเหรียญ ซี พี ไนน์ เขาจะจะแบบว่าถ้าติดครีก็จะสามารถ ย่นเวลาของ skill ได้นะครับผมซึ่งตัวของเฮียหลงก็ติดครีดีพอตัวเลยแหละดีมากๆราชานรกอะไรไร้สาระ ตอนนี้ เราก็มาดึงธงก่อนถ้าไม่ดึงไม่งั้นเราแพ้แน่ เล่นอยู่ตั้งนานแต่ไม่ดึงเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าขอเก๊กก่อนละกัน ตอนนี้ โรเซอร์กำลังไปดึงธง แล้วก็ สิบโลกาลูกธาตุไม่มีอะไรที่ตัดไม่ได้ไม่ใช่คนละท่า <laughs> ท่านี้ได้ค่ะ ไม่โดนใครเลย ปึ้ง โดนคาซึคาซึกุสกิทุย ปึ้งตาย โดนซาคาซุกิเล่นก่อนซาคาซุกิมันเล่นใหญ่เลยปึ้ง ปึ้งปึ้ง ปึ๊บ ช็อตเมื่อกี้มันจะ damage สองเอ้ยสี่หมื่นนี่ว่ะ ช็อตเมื่อกี้สี่หมื่นเก้าแต่ลืมดู เขาเรียกว่าแบบ delay อยู่ก็ ทีนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิป แนวทางของเฮียหลงโรโนอาของเรานะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูมากๆเลยนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you next day ครับผม